สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับช่อง TUAGLOM Channel
TUAGLOM Channel
วันนี้นะคะ ดาวกับพี่บิ๊กนะคะ จะพาทุกคนมากิน
ปูม้าแช่น้ำปลา
น้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะคะ แล้วก็กินคู่กับผักเนาะเดี๋ยวเรามากินกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ โอเค
อืม
เริ่มจากอะไรดีอ่ะ
เริ่มจากปูนี่ค่ะ
ทุกคนดูไข่ครับ
อืม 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 ราดลงไป
อืม
อืมเนื้อสดมากพี่บิ๊ก
หวานเนาะ
อืม
ถ้ามีข้าวเปล่าเอาไข่ปูไปคลุกกับข้าวอ่ะ
อืมอร่อย
อืม
อืม อืม
สุดยอด
ฟินมาก เนี่ยไข่มัน อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อืม อืม
เราต้องดูดให้ทุกอนู
อืม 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 เนื้อเนี่ยมันสดมากเลยเนาะ
อืมหวาน
หวานมาก อืม
เราดูนะ
อืม
ดูเนื้อ
อืม
ดีมาก
นี่
ทุกคนดูไข่ครับ ราดน้ำจุก
ขอทำบ้าง ว้าว
ๆแล้วก็เตรียมซดเข้าปาก
นี่ อืม
เป็นไงบ้างดาว
แซ่บมากเลยค่ะพี่บิ๊ก นี่ อืม เนี่ยพี่บิ๊ก อืม เนื้อมันคือดีมากเลยอะ เนื้อแน่นแล้วก็สด
เรื่องของอืม นี่นะครับ อืม
อืม
อืมดาวดาวกระดองดาวเนื้อ
ทำเนื้อดีกว่า
ได้
อืม ค่ะวันนี้ดาวกับพี่บิ๊กนะคะพาทุกคนกินปูม้าแช่น้ำปลานะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้เรากินอะไรนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะ
ใช่เหมือนเดิมเลยคอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ
ติดตามพวกเราด้วยเนาะ
เวลาเราลงคลิปนะครับมันจะได้แจ้งเตือนคุณเป็นคนแรกนะครับแล้วก็วันนี้พวกเราสองคนก็ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ